พญานาคราชและพญานาคินีที่เหมาะกับการเลือกบูชา เวลาไปเช่ารูปปั้นองค์ปู่องค์ย่า จะได้ระลึกจิตหรือเลือกสีของรูปปั้นแทนตัวท่านได้อย่างแม่นยำและถูกต้อง ใครเหมาะกับองค์ไหนต้องการบูชาเพื่อขอสิ่งใดมาติดตามรับฟังกันค่ะ ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยค่ะ องค์ท้าววิรูปักโข มหานาคราชเจ้า นาคราชสีทองทั้งองค์ พญานาคแห่งพลังอำนาจบารมี องค์นาคาธิบดีศรีสัตนาคบาดาลของฝั่งลาว สีเขียวมรกต พระนาภีสีแสด พญานาคแห่งการอธิษฐานขอพรให้สำฤทธิ์ผล องค์นาคาธิบดีศรีสุทโธ สีเขียวมรกต เศียรและพระนาภีสีทอง พญานาคคุ้มครองพระเจ้าแผ่นดิน องค์พญาอนันตนาคราชเจ้า สีขาวทั้งองค์ เศียรและพระนาภีสีทอง พญานาคแห่งโชคลาภและความเจริญรุ่งเรือง องค์พญาภุชงค์นาคราชเจ้า สีเทาฮินดู เศียรและพระนาภีสีแดง พญานาคแห่งอายุวัฒนะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ องค์พญานาโคสิรินาคราช สีเงินยวงทั้งองค์ พญานาคเทพอารักษ์คอยป้องกันคุ้มภัย องค์พญามุจรินนาคราชเจ้า สีเทาฮินดู เศียรและพระนาภีสีทอง พญานาคผู้เป็นสิริมงคลแก่การครองเรือน องค์พญาสนธินาคราชเจ้า เป็นท่านอาของปู่ศรีสุโธ ปกครองเมืองหนองคาย สีดำนิน เศียรและพระนาภีสีทอง พญานาคแห่งความเมตตาปราณีจิตใจสงบ องค์ศรีปทุมมานาคินี สีเขียวตองอ่อน เศียรและพระนาภีสีทอง พญานาคแห่งการเสี่ยงดวงให้โชคลาภ องค์ศรีภาวนานาคินี องค์สีชมพูดังแก้วเจรไนใส เศียรและพระนาภีสีทอง พญานาคแห่งสติปัญญาความนิยมชมชอบ พญานาคเสนนาคราชเจ้า สีเขียวเข้ม เศียรและพระนาภีสีแดงเข้ม พญานาคแห่งการบูชาให้ได้คู่ครอง องค์พญาพังคีนาคราชเจ้า เป็นลูกของปู่ศรีสุโธ จังหวัดสกลนคร หนองหาน สีเขียวเข้ม เศียรและพระนาภีสีแสด พญานาคแห่งโชคลาภ องค์เจ้าล่า พญาธนบดีศรีสัตนาคบาดาล สีเขียวเข้ม เศียรและพระนาภีสีทอง พญานาคแห่งการเดินทางไกล องค์พญาจันทคุปนาคราช เป็นพญานาคประจำองค์ พระพิฆเนศ สีฟ้าสดใส เศียรและพระนาภีสีทอง และนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาว เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ